สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่ๆนะฮะ เพื่อนๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้สวนคุณโด่ยจะมาสาธิตวิธีการปลูกนะครับ ไม้ที่งอกแล้วปลูกยังไงนะครับ พอเราผ่าได้นะครับ2อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะครับ2อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะครับ ย้ำนะฮะไม้จะเริ่มงอก พอไม้เริ่มงอกแล้วเราจะทำอย่างไรต่อนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม อันนี้เราเริ่มแกะเลยนะครับพี่ๆนะครับ แกะเสร็จเราดึงออกเลยนะครับ ดึงถุงออกเลยนะครับ พอดีเราเปิดถุงออกแล้วนะครับผม <coughs> นี่คือไม้ผ่าได้ประมาณ2อาทิตย์3ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆเกือบ 3อาทิตย์นะครับผมก็จะเริ่มงอกเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ของเราจะผ่าใส่หินภูเขาไฟแบบนี้เลยนะครับ ก็เริ่มทยอยงอกขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะเริ่มทยอยงอกขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมฮะ แนะนำนะครับสำหรับไม้ที่จะพร้อมชำลงกระถาง4นะครับก็คือต้องเป็นไม้ที่มี1ใบแล้วเท่านั้นนะครับ1ใบขึ้นไปนะครับ ถ้าใบยังไม่กลางใช้ได้ไหมนะครับ ต้องผมแนะนำให้ใบได้ประมาณนี้ครับ ยังไม่กลางแต่ว่าก็ใกล้ใกล้กำลังจะกลางใบครับต้องให้มีรากนะครับถ้ายังไม่มีรากอย่าเพิ่งเอาลงกระถางนะครับเพราะไม้จะ หยุดชะงักทันทีนะครับไม้จะไม่เดินใบแล้วฮะไม้ใบจะไม่กลางก็จะหยุดชะงักอยู่แบบนานมากนะฮะและไม่มีโอกาสจะโตเลยเพราะฉะนั้นต้องให้รากแบบนี้ออกก่อนนะครับผม ให้รากออกแบบนี้นะครับนะเราดึงนะเราแล้วก็แช่ลงไปในน้ำเลยฮะเนี่ยเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับผมดึงให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเริ่มดึงเลยครับผม เราดึงออกเสร็จแล้วนะครับเราดึงออกเสร็จทั้ง3ถาดแล้วนะครับ เราก็ได้อยู่ในนี้ครับผมนะนี่ก็เป็นร้อยต้นแล้วฮะเดี๋ยวเราไปชำกันครับไปกันต่อครับผมโอ้โหครับ2ถาดนี้อยู่ข้างล่างไม่ได้ดูแบบจุกๆเลยนะครับผม เฮ้ย เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยครับ เปิดออกแล้วโอ้โห นะครับเต็มไปหมดเลยฮะ เต็มไปหมดเลยนี่คืองอกดีมากนะครับแบบนี้คืองอกดีมากทำยังไงดี <laughs> นะฮะ ทำยังไงดีโอ้โห นะครับ นี่เลยเต็มเลยฮะ และแล้วเราก็ชำยังไม่เสร็จนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนี่ยวันนี้มาข้ามมาอีกวันนะฮะ เนี่ยฮะละลานตานะครับ ที่ชำอยู่นี้ก็ประมาณ200กว่าต้นแล้วนะครับ นะดินเต็มกระบะเนี่ยผสมปูนนะครับ ดินหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> นะครับอันนี้เราปลูก2ต้นใน1กระถางเลยครับก็จะรวมกันนะครับไม่รู้อะไร รวมกันหลากหลายเลยโตถึงจะรู้นะครับ ก็วิธีการนะครับ เมื่อเราปลูกลงกระถางแล้วนะครับ เมื่อเราปลูกลงกระถางแล้วแบบนี้นะครับ ให้เราแช่น้ำนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับอันนี้ผมแช่น้ำทิ้งไว้1 คืนนะครับไม่มีเวลานะชำยังไม่เสร็จนะครับผม ฮะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีให้น้ำซึมเข้าดินนะครับพอดินเริ่มเปียกนะครับค่อยเอาเข้าตู้นะฮะ วิธีแบบนี้จะทำให้ไม้โตไวนะครับเพราะว่ารากไม่แห้งเพราะรากไม่แห้งเขาจะไม่ชะงักครับนะครับ ดินเปียกปุ๊บรากเดินต่อได้เลยครับผมนะเป็นวิธีการชำที่ง่ายแล้วก็ไปเอาตู้เข้าตู้อบเดี๋ยวเราไปดูตู้อบกันครับผม และนี่ก็คือตู้อบนะครับ ตู้อบของเรามีความยาวอยู่4 เมตรนะฮะ4 เมตรเลยนะครับ อันนี้เราก็นะเพิ่งชำได้ประมาณ นิดนึง <laughs> นะแล้วก็จะใส่เรื่อยๆนะฮะใส่ให้มันเต็มนะครับก็บรรจุ4 เมตรนี่ก็จุได้ประมาณ400 กว่าต้นนะครับกว้างเมตร30ยาว4 เมตรนะฮะ ตู้นี้นะฮะเราก็จะมาใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดตู้อบนะครับ ปิดตู้อบเสร็จนะครับผมตอนเย็นนะครับให้นะครับ ฉีดยากันเชื้อรานะครับแล้วก็ฉีดยานะครับ กันเพลี้ยนะครับจะทำให้ เชื้อรากับเพลี้ยไม่รบกวนนะครับจะทำให้บอนโตเร็วนะครับแล้วก็ปิดไว้ประมาณสัก1 เดือนแล้วค่อยมาฉีดยาอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะทำให้บอนโตเร็วมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะครับ อันนี้คือบอนนะครับที่ชำแล้ว2 อาทิตย์กว่าๆนะครับก็จะได้ไซส์ประมาณ2 ใบ 1 หลอดนะครับผมนะแล้วแต่ชนิดของบอนนะครับถ้าเป็นบอนที่ชนิดที่โตไวนะฮะก็จะต้นโตนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นบอนชนิดที่เป็นพุ่มเตี้ยโตช้านะครับก็จะโตช้านะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยฮะ ก็จะมีหญ้าขึ้นมานะครับหญ้าจะโตไวกว่าบอนนะครับเราจะต้องถอนหญ้าประมาณช่วงอาทิตย์ที่3นะครับนะจะได้ถอนง่าย หญ้าดินจะไม่ได้ต้องติดรากหญ้าออกมา <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเราถอนใช่ไหมฮะเนี่ย ไว้นี้จะถอนง่ายนะครับเนี่ยแต่ถ้าโตกว่านี้นะครับเห็นไหมฮะ ดินจะติดออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องรีบถอนนะครับประมาณอาทิตย์ที่3นะครับต้องรีบถอนนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะเมืองเกาะเกร็ดใครว่าทำง่ายนะออกมาเผือกก็มีนะฮะ นี่เลยนี่เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับหลวงตาเมืองนะครับออกมาเป็นแบบเผือกไปเลยนะฮะอันนี้เราได้หลวงตาเมืองแผงมาต้นหนึ่งนะครับเป็นด่างขาวนะครับ เนี่ยฮะไซส์นี้ก็จะเริ่มโตได้2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกตู้หนึ่งนะครับผม ตู้นี้ผมก็ไม่ได้ถอนหญ้าเลยนะครับ ก็นะวันนี้จะเริ่มไล่ถอนนะครับตู้นี้ก็จะเป็นประมาณ1 เดือนนะครับผมนะครับ นะ3 อาทิตย์ถึง1 เดือนบอนก็จะไซส์ประมาณนี้ฮะกำลังสวยนะฮะนะกำลังสวยเนี่ยอย่างอมรรัตนโกสินทร์เนี่ยฮะอย่างเงี้ยไซส์เนี้ย นะ ไซส์3ใบ4ใบ5ใบนะครับเริ่มขายได้นะครับไซส์นี้ก็จะทางสวนก็จะมีราคาส่งอยู่นะครับผมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่งครับผม ตู้นี้จะเป็นบอนไซส์นะฮะ1 เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับผมนะเราก็จะลงทีเดียวปึ้งแล้วก็ปิดตู้แล้วก็ถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฉีดยาไป2รอบนะครับผมฉีดยากันเพลี้ยกับกันเชื้อรานะครับผมนะก็จะทำให้บอนดูสดใสนะครับ ดูต้นใหญ่นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีเวลาที่เราขายไปด้วยนะเนาะพี่เนาะเวลาเราขายไปด้วยก็จะมีต้นเล็กเอามาแซมบ้างนะเอามาลงใหม่บ้างนะครับนะก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผมนะ พี่ท่านไหนที่หาอะไรอยู่นะครับ สามารถ add ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ หรือว่าโทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อยากได้บอนสีตัวไหนนะครับ ติดตามช่องทาง YouTube นะบอนสีสวนคุณโด่ยของเรานะครับผมนะ ได้ตลอดเลยนะฮะเรามีบอนหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มากกว่า 1,000 สายพันธุ์นะครับผมที่จะคัดสรรให้คุณลูกค้าคุณพี่ๆนะครับ คุณน้าคุณอานะครับ คุณแม่นะครับ คุณป้านะครับนะให้คัดสรรอีกเยอะเลยนะครับอย่าลืมติดต่อหาเรานะครับ อย่าลืมโทรมานะครับ รออยู่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ